วันนี้เราจะมาติดหลอด ดาวไลท์นะครับ ขนาดห้านิ้วเป็นของ EVE เก้าวัตต์นะครับ ทั้งหมดวันนี้ผมก็จะติดประมาณเกือบสิบหลอดนะครับแต่อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เป็นหลอด LED นะครับ เป็นแบบ สีใสๆนะครับ เขาเรียกว่า Daylight นะครับเป็นภาษาอังกฤษ ขนาดห้านิ้วก่อนอื่นเราก็ต้องทำการ mark ก่อนนะครับ mark ตำแหน่งที่เราจะเจาะ ผมก็จะใช้กล่องนี่แหละครับในส่วนของ ที่จะไปเจาะทำรูนะครับในส่วน ที่จะใส่ตัวนี้เข้าไป วัดก่อนนะครับอันนี้คือเป็นอะแดปเตอร์นะครับ มันจะใช้ไฟเลี้ยง เข้าไปที่หลอด LED ตัวนี้ก็เคยเจอเสียบ่อยนะครับ ไฟเกินฟ้าผ่ามั่งอะไรมั่งเสียบ่อยนะครับ เขาก็จะมีช็อกเก็ต มาแบบนี้นะครับให้เสียบ วิธีต่อสายนะครับมันก็จะมีอยู่หลายอย่างแต่ผมจะ ต่ออยู่สองอย่างให้ดูนะครับวันนี้เราจะมาวัดขนาดของ ความกว้างรูที่เราจะเจาะใส่หลอดเข้าไปก่อนนะครับขนาดเส้นหนึ่งนะครับความหนาของหลอด ก็คือทั้งหมดสิบสามเส้นนะครับอันนี้ เราก็จะมาทำวงเวียนกันนะครับตอนนี้นี่นะครับ ก็หารครึ่งนะครับ ข้างละประมาณห้าเซน หกเซนนิดๆนะครับ มันก็จะได้ประมาณสิบสามเซนพอดี เมื่อเราทำเป็นวงกลมเป็นวงเวียนแล้วนะครับอย่าให้ คือเป็นฝ้ายิปซัมนะครับเวลาเราเจาะเนี่ยถ้าเกิดใหญ่ไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ยากนะครับ ต้องให้เล็กไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไป ทาบ คือตัววงเวียนเมื่อกี้นะครับผมก็จะเอาขึ้นไปทาบที่ผนัง ขันน็อต ยึดติดกับ ฝ้าฉาบเรียบนะครับอันนี้ก็เป็นฝ้าที่ผมทำเองนั่นแหละ ในห้องน้ำนะครับอันนี้ติดสองหลอด เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สว่านขนาดสองหุนนะครับหรือเล็กกว่าก็ได้เป็นดอกเจาะเจาะไม้เจาะเหล็กอะไรก็ได้ครับเพื่อที่จะเจาะรูอันนี้ เอาเส้นไว้นะครับเส้นที่เราทำวงเวียนเมื่อกี้นะครับ สามารถ ใช้ประยุกต์ใช้กับ หลอดเล็กกว่านี้ก็ได้ครับใหญ่กว่านี้หกนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วอะไรก็ว่าไปนะครับ หมุนเลยนะครับหมุนให้รอบเร็วที่สุดเลยนะครับมันก็จะทำให้เป็นรูวงกลมประมาณนี้นะครับเสียงดังมากนะครับ อันนี้ผมมาบันทึกเสียงทีหลังนะครับเพราะว่าไซต์งานก่อสร้างเนี่ยมันเสียงดังนะครับ เสร็จนะครับเนี่ยประมาณนี้เรียบร้อย ทั้งหมดก็จะเจาะสองรูนะครับอันนี้เจาะเสร็จแล้วก็อาจจะใช้ คัตเตอร์แต่งนิดนึง การต่อสายนะครับมันจะมีอยู่ คือวันนี้ผมมาใช้ ต่อธรรมดานะครับคือพัน ในส่วนของ สายหลอดที่เราต่อไว้มา เข้ากับตัวอะแดปเตอร์ของหลอดหลอดไฟนะครับ คือมันจะมี สองอย่างก็คืออันนี้ผมจะใช้ไวนัทขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับไวนัทก็คือเป็น กัวต่อสายนะครับเอาไว้ต่อสายไฟนะครับปอกสายประมาณ สองเส้นนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับมันก็จะแน่น มันจะมีขนาดตามสายไฟนะครับไวนัทนะครับ อันนี้เราไม่ต้องพันพลาเทปนะครับหมุนให้แน่นเนาะ นี่นะครับ มันก็จะทำเป็นเกลียวนะครับคือข้างในของตัวไวนัทเนี่ยมันจะเป็นเกลียวนะครับ มันก็จะหมุนสายให้พันติดกันแน่นนะครับไม่ไม่ต้อง พันพลาเทปนะครับอันนี้ คือโดยส่วนมากนะครับ ไวนัทเนี่ยเขาจะใช้งานเยอะๆนะครับแต่ถ้างานน้อยๆเราก็จะใช้พลาเทปก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือก็เป็นการจำสายต่อสายไฟ โดยที่ใช้ สายทองแดงกับสายของของหลอดต่อเข้าด้วยกันโดยตรงเลยอันนี้คือดันเข้าไปแบบนี้ครับวิธีวิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับ อย่างอย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะมีสปริงสายสองอันนะครับเอาเกี่ยวข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ดันเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับเสร็จ อีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีการต่อสายก็คือแบบนี้อันนี้ก็คือ หลอด สายไฟสีแดงนะครับมันจะพ่วงไปหลอดเมื่อตะกี้นะครับที่ผม ต่อเมื่อกี้นะครับมันจะพ่วงไปหลอดนั้นนะครับคือมันจะมาจากสวิตช์นั่นแหละครับ ต้องมาจ้ำกันก่อนนะครับ แล้วก็พ่วงไปหาหลอดเมื่อกี้ที่ผมต่อ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือจำสายต่อสายอีกแบบนึง ให้มันแน่นไว้นะครับสายมันเล็กนะครับเนี่ย ในส่วนของ สายหลอดที่ เราต่อมันมันเล็กนะครับ เราก็ใช้ สายไฟที่เป็นสายหลอดนะครับหมุนทับมันเข้าไปเลยนะครับ หมุนให้เป็นเกลียวนะครับ รอบๆประมาณสี่ สี่ห้ารอบนะครับ ถ้ามันไม่แน่นมันก็จะเกิดการ spark นะครับ หลอดก็จะเสียแล้วก็จะเกิดอันตรายนะครับ ต้องให้แน่นนะครับ ขั้ว ต่อสายจำสายต่างๆ แล้วก็พันผ้าเทป เก็บไว้ด้านบน ก็ไม่ยากนะครับ ในส่วนของการต่อหลอด LED ดาวไลท์นะครับ ขนาด ห้า นิ้ว หรือเป็นแบบอย่างอื่น ขอเวลาไม่กี่นาทีนะครับ พาชมการใส่ติดหลอดไฟ ดาวไลท์นะครับ วันนี้ขนาด ห้า นิ้ว เก้า วัตต์ เป็นหลอด LED ของ EVE นะครับ หากผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษไว้นะครับ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ ไม่ต้องมาว่ากันนะครับ อันนี้ก็คือผมทำแบบนี้ อย่าว่าผมสอนเลยนะครับ ให้ ให้ดูให้ชมกันแล้วกันนะครับ ฝากรบกวนกดติดตามไว้นะครับ งานด้านช่างช่องดอนเสนาคำนะครับ มันจะมีงานด้านช่างหลายอย่างนะครับ สารพัดช่างนะครับ งานก่อสร้างมั่ง คือเป็นงานหลักๆก็คืองานด้านช่างนะครับ ติดตั้ง เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ซ่อมแซมจานดาวเทียมนะครับ นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การต่อสายหลอดดาวไลท์ วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ มันมีช็อกเก็ตอยู่ เสียบเข้าไปถ้าไม่ถูกนะครับ มันก็จะไม่เข้านะครับ ช็อกเก็ตที่เขาให้มาระหว่างอะแดปเตอร์กับ ขั้วสายหลอด นี่นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเลย มันจะสนิทกับ แผ่นยิปซัมฝ้ายิปซัมบดีนะครับ คือความสูงของหลอดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเซนหนึ่งนะครับ ถ้าไปเจอซีไลน์นะครับ ก็ไม่ต้องตัดนะครับ หลอดรุ่นนี้มันมันบางนะครับ เพียงแต่เราแต่งให้มัน เข้าสนิท เนี่ยครับ เรียบร้อยหลังจากที่ติดตั้งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมทุกท่านนะครับ ท้ายนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน คลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ